สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะ ก็จะให้เด่นอยู่ที่หนึ่งวิ่งห้าแล้วก็วิ่งสามนะคะ สูตรเจาะก็เจาะไม่เข้านะคะ จะเข้าสูตรในตารางนะคะ ศูนย์สองนะคะ ศูนย์สองนะคะ ถือว่าน่าจะโอเคนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะงวดนี้นะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่หกวิ่งห้าแล้วก็วิ่งเจ็ดนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ หกนะคะ แอดก็จะให้หกศูนย์นะคะ หกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหก หกสามสามหก แล้วก็หกแปดแปดหกนะคะ ห้านะคะ แอดก็จะให้ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสี่สี่ห้า แล้วก็ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะ เจ็ดนะคะ แอดก็จะให้เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด แล้วก็เจ็ดหกหกเจ็ดนะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะ ว่าจะมีตัวไหนบ้างนะคะ หกนะคะ แอดก็จะชอบหกสามนะคะ หกสามสามหก แล้วก็หกหนึ่งหนึ่งหกนะคะ หกศูนย์กับหกแปดก็เป็นตัวรองนะคะ ห้านะคะแอดก็จะชอบห้าหนึ่งนะคะ ห้าหนึ่งกับ ห้าสี่นะคะ ห้าศูนย์กับห้าเจ็ดก็เป็นตัวรองนะคะ เจ็ดนะคะแอดก็จะชอบ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด แล้วก็ เจ็ดหกหกเจ็ดนะคะ เจ็ดสองกับเจ็ดศูนย์ก็เป็นตัวรองนะคะ ลองไว้เพื่อความชัวร์นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้หกหก ห้าห้า แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวแอดก็จะเจาะให้ แปดหกสาม สองห้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหก แล้วก็หกห้าเจ็ดนะคะ ไปสรุปผลตัวเด่นอีกทีนึงนะคะ ว่าจะมีตัวไหนบ้างนะคะ ตัวเด่นก็จะมีหกหนึ่งหนึ่งหก หกสามสามหก ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสี่สี่ห้า เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ด แล้วก็หกหกนะคะ ส่วนตัวรองนะคะ ตัวรองก็จะมีหกศูนย์ศูนย์หก หกแปดแปดหก ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด ห้าห้า แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ นำเสนอตัวเลขนะคะ เพื่อความลุ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ทางช่องนะคะต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่านะคะ และ เอฟ ซี ใหม่ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมมาเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะ ได้นำเสนอตัวเลขสวยๆให้ เอฟ ซี ทุก ได้รับชมนะคะ ถ้าถ้าถ้าแอดพูดอะไรที่ผิดนะคะ ผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ